กระบะเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับคุณลูกค้ากับตัวของ Ford Ranger สองจุดศูนย์ Sport คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม สี่ประตูด้วยหน้าใหม่ด้วยน่าใช้มากๆเลขไมล์แค่แสนเดียวคุณผู้ชมน้อยสุดๆเลยได้ไปนี่คุ้มจัดๆเลยครับก่อนชมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ออกัสรถมือสองด้วยนะแม็กออกัสรถมือสองครับวันนี้พามาชมเนาะกระบะที่อยากให้ได้ใช้งานจริงๆสวยมากนะครับผมคันนี้นะเปิดตัวครับคันนี้อยู่ เก้าแสนกว่าบาทนะ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับหน้าตาโอเคนะหล่อเหลาเลยทีเดียวแล้วก็ตัวกระจังนะครับก็มีความเนี่ยโลโก้เขาอยู่แบบนี้นะขับตามนะหรือเวลาที่เรามองด้านนอกนี่ถือว่ามันสวยนะแล้วก็ไฟหน้าแบบตัวซีนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาตัดบอกใสๆเลยนะครับสีเดิมนะครับคุณผู้ชมสวยจัดๆเลยนะใครรักฟอร์ดอยู่แล้วหรือหากระบะสี่ประตูใน rate ผ่อนอยู่แค่ประมาณหมื่นหมื่นสามนะผมว่าคันนี้ครบจบได้เลยครับให้คุณผู้ชมได้ดูรอบคันกันเลยตัวนี้ยางเดิมนะครับกู๊ดเยียนะอันนี้ก็ต้องบอกนะยางก็เป็นสเปคสเปคเดิมจากในตัวของโรงงานมาให้นะครับล้อแม็กเดิมนะครับไม่มีรอยครูดรอยขีดใดๆนะครับดูด้านข้างหน่อย นี่นี่นี่ โอ้ภายในนี่บอกว่านี่รถใช้งานมาบ้างหรือเปล่าก็อย่างว่านะครับเลขไมล์อยู่แสนนิดๆนะครับผมเท่าไหร่นะแสนหกพันอ่ะอยู่ประมาณนี้ ครับดูดีเลยทีเดียวนะหัวเกียร์อะไรต่างๆสวยครับด้านท้ายก็ยังกว้างครับอ่านี่ดูเลย กว้างขวาง แท่นชาร์จอะไรด้านหลังนะครับผมตัว power outlet นะครับก็มีให้แล้วก็ตัวแผงแอร์เขาก็เล่นนะเล่นเป็นพวกลายคลื่นให้มันเหมือนกับในส่วนของด้านหน้าครับสวยพร้อมใช้งานอ่ะดูด้านท้ายกันหน่อยนี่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  นะครับแม็กไลเนอร์เดิมนะครับนี่เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะรอยขูดรอยขีดอะไรตัวนี้ไม่มีเลยนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะมาทดลองขับที่ออกัสรถมือสองก็เดินทางกันมาได้เลยครับที่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับฝั่งตรงข้ามโลตัสไซน้อยนะฮะก่อนถึงวัดได้เนยี่สองก่อนถึงเซ็นทรัลเวสเกตหรือว่ามาไม่ถูกยังไงก็โทรกริ้งกลางบอกกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด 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 ที่ออกัสรถมือสองครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยอยากให้ใครได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้ฝากแชร์ให้เขาด้วยนะครับวันนี้แม็กออกัสเดี๋ยวลาไปก่อนนะกับสวยๆแบบนี้นะครับผมบอกมีเข้ามาไม่บ่อยแล้วมีแค่คันเดียวรีบคอมเมนต์ด้านล่างเลยแล้วบอกว่าเนี่ยสนใจคันนี้เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปหรือฝากเบอร์ก็ได้นะครับหรือที่สำคัญกริ้งกลางมาเลยเร็วสุดครับผม